ก่อนหน้านี้โดนแฟนๆด้อยค่าไม่น้อยสำหรับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่แต่สุดท้ายก็เอาชนะคะแนนไคโตะเบอร์หนึ่งญี่ปุ่นในรุ่น70กิโลกรัมได้ถึงถิ่น เรียกว่าหักคีย์บอร์ดนักวิจารณ์โซเชียลสนั่นเลยทีเดียว โดยเมื่อปี 2562 เพชรมรกตที่โดนปรามาสว่ามีแต่เข่าได้สร้างปรากฏการณ์ช็อกโลกด้วยการเอาชนะสุดยอดคิกบ็อกซิ่งอย่างจอร์จิโอเปโตเซียนไปได้แบบเหลือเชื่อ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันทางผู้จัดคือ ONE ก็ประกาศยกเลิกคำตัดสินแล้วให้ทั้งคู่รีแมตช์และเพชรมรกตก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในที่สุดแต่อย่างน้อยเพชรมรกตก็เคยเอาชนะหนึ่งในนักคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดตลอดกาลแม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันก็ตาม